สวัสดีค่ะ ครูชื่อวิมลมาศศรีนาราง หรือเรียกครูว่าครูใหม่ก็ได้นะคะ สำหรับตอนนี้จะเป็นตอนแรกที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแยกสารไปด้วยกันนะคะ นักเรียนคิดว่าการแยกสารเกี่ยวข้องกับตัวเราหรือไม่คะ ในบางครั้งเราต้องแยกสารที่ต้องการออกจากสารผสมก่อน จึงจะสามารถนำสารนั้นไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ วิธีการแยกสารมีหลายวิธีเลยค่ะ อย่างเช่นการหยิบออก การร่อน การกรอง การตกตะกอน การรินออก การดึงดูดด้วยแม่เหล็ก ซึ่งวิธีการแยกสารเหล่านี้ นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้วในระดับประถมนะคะ ถ้าเราต้องการแยกสารออกจากสารผสมดังต่อไปนี้ นักเรียนคิดว่าเราควรแยกด้วยวิธีการใดคะ นักเรียนสามารถตอบได้มากกว่า 1 วิธีนะคะ สำหรับสารผสมที่กำหนดให้นะคะ ได้แก่เหรียญ10 บาทกับเหรียญบาท ก้อนกรวดกับทราย น้ำมันกับน้ำ แป้งมันกับน้ำ แล้วก็เศษเหล็กในโรงงานขยะนะคะ ตอนนี้นักเรียนสามารถกดหยุดเพื่อคิดได้เลยนะคะ ตอบว่ายังไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับการแยกเหรียญ10 บาทกับเหรียญบาท เนื่องจากเหรียญ10 บาทกับเหรียญบาทมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ทั้งสีและก็ขนาดค่ะ แล้วต่างก็เป็นของแข็งที่สามารถหยิบจับได้ จึงสามารถแยกได้ด้วยวิธีการหยิบออกนะคะ โดยนักเรียนจะเลือกหยิบเหรียญ10 หรือเหรียญบาทออกก็ได้ค่ะ แล้วการแยกก้อนกรวดกับทรายล่ะคะ แยกได้ด้วยวิธีการใด การแยกก้อนกรวดกับทรายอาจใช้วิธีการหยิบออกก็ได้นะคะ เนื่องจากก้อนกรวดกับทรายมีขนาดที่แตกต่างกัน เราสามารถหยิบก้อนกรวดออกจากทรายได้นะคะ หรือจะใช้การร่อนผ่านตะแกรงร่อนก็ได้นะคะ ทรายซึ่งมีขนาดเล็กกว่ารูของตะแกรงร่อน จะผ่านรูของตะแกรงร่อนลงมายังภาชนะรองรับ ในขณะที่ก้อนกรวดซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ารูของตะแกรงร่อน จะค้างอยู่บนตะแกรงร่อนนะคะ มาต่อกันที่การแยกน้ำมันกับน้ำนะคะ เนื่องจากน้ำมันกับน้ำจะไม่ละลายเข้าด้วยกัน แต่จะแยกออกจากกันเป็นชั้นนะคะ จึงสามารถแยกได้ด้วยวิธีการรินออกค่ะ โดยการรินน้ำมันซึ่งอยู่ชั้นบนออกจากน้ำนะคะ สำหรับการแยกแป้งมันกับน้ำ เนื่องจากแป้งมันไม่ละลายในน้ำนะคะ จึงสามารถแยกได้ด้วยวิธีการกรองค่ะ โดยน้ำซึ่งเป็นของเหลว จะไหลผ่านกระดาษกรองลงไปยังภาชนะรองรับ ส่วนแป้งมันจะค้างอยู่บนกระดาษกรองนะคะ สำหรับการแยกเศษเหล็กในโรงงานขยะ เนื่องจากเหล็กถูกดึงดูดได้ด้วยแม่เหล็กนะคะ ดังนั้นจึงแยกได้ด้วยวิธีการดึงดูดด้วยแม่เหล็กค่ะ สำหรับวิธีการแยกสารที่นักเรียนได้เรียนรู้กันมาแล้วในระดับประถม เป็นวิธีการแยกสารผสมที่ไม่ผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หรือที่เราเรียกว่าสารเนื้อผสมนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราต้องการแยกสารที่อยู่ในสารละลาย ซึ่งเป็นสารผสมที่เป็นสารเนื้อเดียวล่ะคะ เราจะแยกได้ด้วยวิธีใด นักเรียนคิดว่าจะเลือกใช้วิธีการแยกสารแบบเดียวกันกับการแยกสารเนื้อผสมได้หรือไม่คะ ครูให้เวลานักเรียนได้ลองคิดดูก่อนนะคะ วิธีการแยกสารที่เราได้ทบทวนกันไป ทั้งการหยิบออก การร่อน การกรอง การตกตะกอน การรินออก และการดึงดูดด้วยแม่เหล็ก จะไม่สามารถแยกสารละลาย ซึ่งเป็นสารผสมที่เป็นสารเนื้อเดียวได้นะคะ แล้วการแยกสารที่อยู่ในสารละลายจะทำได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในกิจกรรมวันนี้นะคะ สำหรับการแยกสารในวันนี้ ครูจะแยกสารในสารละลายจุลสี นักเรียนอย่าลืมสังเกตลักษณะของสารและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
สังเกตลักษณะของสารละลายจุณสี บันทึกผล ตวงสารละลายจุณสีปริมาตร 2 ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นเทสารละลายลงในถ้วยกระเบื้อง เทน้ำปริมาตร 20 ลูกบาศก์เซนติเมตรโดยประมาณ ลงในบีกเกอร์ขนาด 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร ให้ความร้อนกับสารละลายผ่านไอของน้ำร้อนที่อยู่ในบีกเกอร์ จนกระทั่งของเหลวในถ้วยกระเบื้องระเหยหมด สังเกตและบันทึกผล
ดูวิดีโอไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ จากกิจกรรมเราจะพบว่าสารละลายจุนสีเป็นของเหลวใสสีฟ้านะคะ เมื่อให้ความร้อนกับสารละลายจุนสี จะพบว่าของเหลวในถ้วยกระเบื้องหายไป เหลือแต่ของแข็งสีฟ้าอยู่ในถ้วยกระเบื้องนะคะ เรามาสรุปกิจกรรมกันสักเล็กน้อยนะคะ สำหรับการแยกสารในสารละลายจุนสี ซึ่งประกอบด้วยน้ำและจุนสี เมื่อให้ความร้อนกับสารละลายจุนสี น้ำจะระเหยเป็นไอออกไปจนหมด เหลือแต่จุนสีในถ้วยกระเบื้องนะคะ เรามาสรุปหลักการแยกสารในกิจกรรมนี้กันหน่อยนะคะ เมื่อให้ความร้อนกับสารละลายที่มีตัวทำละลายเป็นของเหลว และมีตัวละลายเป็นของแข็ง อย่างเช่นสารละลายเกลือแกง สารละลายจุนสี ตัวทำละลายซึ่งเป็นของเหลวที่มีจุดเดือดต่ำกว่า จะระเหยเป็นไอออกไปจนหมด เหลือแต่ตัวละลายซึ่งเป็นของแข็งที่ไม่กลายเป็นไอ วิธีการแยกสารนี้เราเรียกว่าการระเหยแห้งนะคะ
หลังจากที่นักเรียนรู้จักวิธีการแยกสารด้วยวิธีการระเหยแห้งกันไปแล้ว เราลองมาตอบคำถามกันสักหน่อยนะคะว่า ถ้านำสารละลายที่มีตัวละลายเป็นของแข็ง2ชนิด ในตัวทำละลายที่เป็นของเหลว มาแยกด้วยวิธีการระเหยแห้ง นักเรียนคิดว่าสารที่ได้จะเป็นอย่างไรคะ?
ถ้านำสารละลายที่มีตัวละลายเป็นของแข็ง2ชนิดในตัวทำละลายที่เป็นของเหลวมาแยกด้วยวิธีการระเหยแห้ง เราจะพบว่าสารที่แยกได้จะประกอบด้วยของแข็ง2ชนิดผสมกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะ
นักเรียนคิดว่าเราสามารถแยกเอทานอลออกจากสารละลายเอทานอลในน้ำด้วยวิธีการระเหยแห้งได้หรือไม่ เพราะเหตุใดคะ ครูให้เวลานักเรียนได้ลองคิดกันดูก่อนนะคะ ตอบว่าอะไรกันบ้างคะ สารละลายเอทานอลประกอบไปด้วยน้ำและเอทานอลซึ่งเป็นของเหลวทั้งคู่และมีจุดเดือดใกล้เคียงกันนะคะ เมื่อให้ความร้อนแก่สารละลาย ทั้งน้ำและเอทานอลจะระเหยเป็นไอทั้งหมด ดังนั้นเราจึงไม่สามารถแยกได้ด้วยวิธีระเหยแห้งนะคะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากการแยกสารด้วยวิธีการระเหยแห้งกันนะคะ อย่างเช่นการทำน้ำตาลมะพร้าว โดยนำน้ำหวานจากช่อดอกมะพร้าวมาเคี่ยวจนแห้ง ได้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ วันนี้เรารู้จักการแยกสารด้วยวิธีการระเหยแห้งกันไปแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าการแยกสารด้วยวิธีการระเหยแห้ง สารที่ได้จะมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ ครั้งหน้าเราจะได้เรียนรู้วิธีการแยกสารวิธีใหม่ๆอะไรอีกบ้าง สารที่แยกได้จะยังเป็นของแข็งเหมือนกับการแยกด้วยวิธีการระเหยแห้งหรือเปล่านะ รอติดตามกันต่อในตอนหน้านะคะ วันนี้ครูใหม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ